ครับสำหรับเพลง The way you look at me นะครับก็เป็นหนึ่งในเพลงภาษาอังกฤษที่ Nat ชอบมากๆชอบมากตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินเพลงนี้ ซึ่งในชีวิตเนี้ย จะมี แบบนับได้อะว่าเพลงไหนบ้างที่เราเรารู้สึกแบบหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยิน ซึ่งเพลงนี้เป็นหนึ่งในนั้น เหตุผลที่ที่ชอบมันนี่คง คงเพราะมันมีเสียงดนตรีที่เพราะมากอยู่ในเพลงนี้ด้วยครับเมโลดี้เป็นเมโลดี้ที่สวยมาก แล้วก็จะมี มีการเล่นเสียงทั้งการใช้เสียงหลบอยู่ในนี้ด้วยที่มันมันทำให้เพลงยิ่งมีเสน่ห์อะไรเงี้ยในส่วนของเนื้อหาของเพลงเนี่ยมันก็จะพูดถึงว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ใน อยู่ในวิธีที่เธอมองฉันอะที่ทำให้ ทำให้ฉันรู้สึกว่ามันมันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ฉันทำไม่ได้ครับผมว่ามันก็เป็น เป็นการ อธิบายความรักในอีกแง่มุมหนึ่งอะที่ ที่มันเป็นพลังที่เราได้มาจากใครสักคนที่เรารู้สึกว่าเออ แค่เขามองเราด้วยวิธีแบบนี้เรามันทำให้โลกของเราเปลี่ยนไปหมดเลย เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เมื่อก่อนเราอาจจะไม่เคยคิดว่าเราทำได้อย่างเงี้ยมันมันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ครับ
No one ever saw me like you do. All the things that I could add up to. I never knew just what a smile was worth. But your eyes say everything without a single word.
เอ่อเพลงนี้ร้องยากไหมก็ไม่ง่ายครับคือเอ่อการจะทำให้ประโยคแต่ละประโยคมันฟังดูต่อเนื่องอะไรเงี้ยมันมีทั้งการที่ ใช้เสียงเต็มสลับขึ้นไปในเสียงหลบโดยเฉพาะในท่อนฮุกอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องให้ให้ smooth หน่อยไม่งั้นอารมณ์มันก็จะแบบขาดขาดอะไรเงี้ยที่เลือกเพลงนี้มาร้องในวันนี้เนี่ยก็อยากจะให้ฟังฟังเสียงของ Nat พร้อมกับเสียงของเปียโนเพราะเพลงนี้มันจะเป็น สิ่งสิ่งที่ชัดมากที่สุดสองอย่างก็คือเสียงคนร้องแล้วก็เสียงเปียโนแล้วมันก็จะเป็นเป็นการผสมผสานที่มันไม่ได้ต้องมีเครื่องดนตรีมากมายแต่มันสามารถแบบ อยู่อย่างลงตัวได้สามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาอย่างลงตัวได้
'Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart knows you're the missing piece. You make me believe that there's nothing in this world I can be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me. If I could freeze a moment in my mind, be the second that you touch your lips to mine. I'd like to stop the clock, make time stand still. 'Cause baby, this is just the way I always wanna feel. 'Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart knows you're the missing piece. You make me believe that there's nothing in this world I can be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me. I don't know how or why, but I feel different in your eyes. All I know is it happens every time. 'Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart knows you're the missing piece. You make me believe that there's nothing in this world I can be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me. Ooh. The way you look at me.
สำหรับเพลงฉันยังอยู่ทั้งคนนะครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ส่วนตัวแล้วชอบที่สุดในอัลบั้มชุด สามร้อยหกสิบเอ็ด องศานักศักดาทรนะครับแล้วก็เป็นเป็นเพลงสุดท้ายด้วยที่ที่แต่งทำนองเองแล้วก็เหมือนเป็นเพลงปิดปิดจ็อบอัลบั้มตอนนั้นเลยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเพลงปิดท้ายที่เป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆครับสำหรับสำหรับความหมายในเพลงนี้นะครับได้พี่เอกเป็นเอกเสกสรรแต่งเนื้อมาให้แบบ คือเป็นเพลงที่อ่านเนื้อครั้งแรกแล้วรู้สึกแบบโหดีใจอ่ะดีใจที่เพลงนี้จะเป็นเพลงของเราเพราะว่าในในส่วนของเนื้อนะครับถ้าทุกคนตั้งใจฟังดีๆเนี่ยมันก็จะพูดถึงแบบแต่ละส่วนของร่างกายของเราว่าเออเรามีเรามีไว้เพื่อทำอะไรให้กับเธอในคนที่เรารักเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการที่เรา รักใครสักคนไม่ใช่แค่ด้วยหัวใจแต่ทั้งตัวและหัวใจคือทุกๆอย่างที่เรามีเราให้กับเขาคนเดียวเลย มีครั้งหนึ่งเมื่อ เมื่อไม่นานมานี้แหละครับ เอ่อก็มีมีเรื่องที่ทำให้แบบเสียใจมากๆที่สุดในรอบหลายปีอะไรเงี้ย แล้วก็ จำได้เลยว่าเช้านั้นโทรไปหา โทรไปหาแม่ ผมพูดออกมาประโยคนึงว่าแม่นัดเหนื่อยเหลือเกินอะไรเงี้ยแล้วโหน้ำตาแบบออกมาเต็มไปหมดคือร้องไห้อย่างที่แบบ ไม่เคยร้องไห้ในหลายๆปีเลยครับคือตอนนั้นมันเจอเรื่องที่ค่อนข้างหนักแล้วเราก็คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ณตอนนั้นนะโมเมนต์นั้นนะพ่อก็อยู่กับแม่ด้วยก็เลย แล้วมันก็เป็นความรู้สึกของเราเองที่เออเราอยากจะบอกรักทั้งสองคนออกไปซึ่งปกตินะเป็นคนที่ไม่ได้บอกรักพ่อกับแม่บ่อยขนาดนั้นอย่างเงี้ย แล้วในในโมเมนต์นั้นนะมันทำให้เราเรารู้สึกได้เลยว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหน ไม่ว่าเราจะถูกหรือจะผิดหรือจะเป็นยังไง อย่างน้อยจะมีพ่อกับแม่ที่เป็น คนสองคนอย่างน้อยที่สุดในชีวิตที่จะพร้อมอยู่เคียงข้างเราเสมอแล้วก็จะไม่ไปไหน ครับ
แผ่นหลังฉันมีเธอนั้นพิง ผ่อนคลาย
ก็มีคนพูดเหมือนกันนะครับว่าเออเพลงนี้ออกมามันทำให้เราดูดูเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นมุมหนึ่งของ Nat นะครับที่ที่เราก็มีอยู่จริงๆเราไม่ได้แบบมาเสแสร้งทำตัวเป็นแบบคนอบอุ่นอะไรเงี้ย
แผ่นหลังฉันมีเธอนั่งพิง ผ่อนคลาย ตักฉัน ฉันมีเธอได้นอนพักกาย ฝ่ามือของฉันมีไว้ประคอง เมื่อเวลาจะพลั้งพลาดไป ไม่ต้องกลัว ฉันไม่เคยห่างเธอ ไหล่ฉันให้เธอเกาะไว้เมื่อเธอต้องการ วันไหนที่เธอเหนื่อยใจและกายเหลือเกิน กับการเดินทางที่แสนยาวไกล กับอะไรที่ต้องเผชิญ ไม่ต้องกลัว ฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลย ฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลย จำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไป มีฉันและมีเธอ อ้อมแขนฉันมีเอาไว้เพื่อคอยปลอบใจ อกฉัน ฉันมีให้เธอมาซับน้ำตา ตั้งแต่ในนาทีนี้เรื่อยไป ไม่ว่ามีสิ่งไหนเข้ามา ไม่ต้องกลัว ฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลย ฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลย จำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไป มีฉันและมีเธอ No, no, no จะไม่ไปไหนเลย ฉันนั้นขอรับป เธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวสักเท่าไร ก็ไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ ไม่ไปไหนเลย No no จะเหน็บจะหนาวสักเท่าไรก็ไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันและคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ อยู่ด้วยกันไป มีฉัน และ เธอ